อาจารย์สมภพข้อเสนอใหม่ที่เราส่งไปเนี่ยมันสวนทางนะเข้าใจ แต่ว่าเราก็มีการเพิ่ม เงื่อนไข เข้าไปอีกเยอะพอสมควรเท่าที่ฟังจากทางรัฐมนตรีพิชัยเนี่ยนะแต่นี่อาจารย์มองว่ามันจะพอจะโดนที่จะทำให้เขาลดเราไหมหรือเราต้องให้เพิ่มอีก
อืมอืมมันเข้าตาโดนัลด์ทรัมป์บ้างไหมอาจารย์
ท่านถามอยู่ว่าทำไมเราจะต้องไปตั้งโจทย์ว่าเราจะต้องไปเข้าตาโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้น
เนอมันต้อง enough is enough
อืมอืม
นะครับ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ผมลอง เอาข้อมูลคร่าวๆมา ให้ช่วยกันวิเคราะห์นะฮะ
ฮะ
ครับ
คืออเมริกาเนี่ย ส่งออก ปีหนึ่งประมาณนำเข้าปีหนึ่งประมาณสัก 3.4 3.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ
อืมอืม
อืม
และก็ส่งออกประมาณ2 ล้านล้านเหรียญกว่าทำให้อเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้าเนี่ยประมาณ1 ถึง 1.2 ล้านล้านเหรียญต่อปี
อืม
อืม
แล้ว GDP โลกนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ100 ล้านล้านเหรียญ
อืมอืม
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยโลกเนี่ยไปเกินดุลอเมริกานะครับเกินดุลนี่ไม่ได้หมายความว่าไปกำไรจากอเมริกานะฮะเพราะไอ้การเกินดุลของคุณยังมีต้นทุนอยู่ใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืมอืมใช่ครับ
นะครับคุณไปเกินดุลอเมริกาอยู่ทั้งโลกเนี่ยประมาณสัก 1% เล็กน้อย
อืม
และไอ้ 1% เล็กน้อยถ้าคิดถึง profit margin ส่วนเหลืองกำไรที่คุณจะได้เนี่ย ในวงการธุรกิจเนี่ยคุณโก้คิดว่าไอ้ การทำการค้าของบรรดาผู้ส่งออกทั้งหลายเนี่ยมันน่าจะได้ margin สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยเต็มที่นาทีนี้ผมว่า 10 ถึง
อืม
15% ก็เก่งแล้ว
10 ถึง 15% แสดงว่าไอ้1 ล้านล้านเหรียญที่ไปเกินดุลอเมริกาทั่วโลกเนี่ยคุณได้ margin มาจริงๆก็คือประมาณ100,000 ถึง 150,000 ล้านเหรียญใช่ไหม
อืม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 
ใช่ใช่ครับอาจารย์
มันคิดเป็น 0.1 ถึง 0.15% ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วทำไมทั้งโลกเนี่ยมันต้องผวาเข้าไปติดกับไอ้
ทำไมต้องไปกลัวอ่า
เออเออ
ผมเรียกว่าเป็น hijack and blackmail policy ของทรัมป์
อ่าอ่า
Hijack and Blackmail Policy เลยนะอาจารย์นะอืม
อ่า
นะครับแล้วเรามาดูเรื่องใกล้ตัวเราคือกรณีประเทศไทยเรา
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยเรา เกินดุลการค้าแก่อเมริกานะครับ
ครับ
แล้วก็ตกเป็นเป้าแก่เขาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือประมาณสัก 40,000 ล้านเหรียญ
45,000 ล้านอืมอืม
ประมาณ 45,000 ล้านแถวนี้นะฮะ
ฮะ
แล้ว 45,000 ล้านเนี่ยนะครับยังแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
อย่างที่โทนี่พูดเมื่อวานก็คือสหรัฐมาลงทุนอะไรแบบเนี้ยนะอ่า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 
อืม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 
นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นของคนไทยเช่นอาจจะเป็นพวก ผักผลไม้แปรรูปอะไรทั้งหลายนี่นะสับปะรดอะไรอะไรทั้งหลายเนี่ยอาหารทะเลแปรรูปอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ
อ่า ฮะ ฮะ
ครับ
แบบสิ่งทอการเมนต์บางส่วนนะครับนะ
ฮะ จริงๆมีกลุ่มด้วยนะอาจารย์คือที่จีนมาลงทุน
ตอนนี้เรา ได้นะครับ
<laughs> อ่าอ่า
อืมอืม
ครับ
อ่า
แล้วถ้าเรา 40,000 กว่าล้านเหรียญที่เราได้ดุลมานี่นะฮะ
อืม
แล้วเราได้มาจิ้นเท่าไหร่ครับ บวกทั้งกองนะครับทั้งของคนไทยและของต่างชาติที่เข้ามาประกอบการลงทุนในประเทศไทย
อืม
อืม
ลองช่วยผมคิดหน่อยครับ
อืมก็
อืม
40,000 ล้านเหรียญนะถ้าคุณสมมติว่าคุณได้ 10 ถึง 15%
ฮะ
ครับ
ผมว่าผมตีให้คุณ 20% ด้วย
อ่าเอา 20 เลย
อืมอืมอืม
นะคุณก็จะได้มาสัก 8-9 พันล้านเหรียญใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้ว8-9 พันล้านเหรียญเนี่ยมาแบ่งเป็นสองกรองเป็น ของคนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยและ
อืม
อืม
ของคนไทยเองฉะนั้นไทยได้จริงๆได้ไอ้
อืม
margin นี่ไปจริงๆประมาณสัก 4,000 ล้านเหรียญ
อืม
อืม
ผมว่าเต็มที่
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสินค้าเกษตรเป็นพวกสินค้า
อืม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 
เล็กๆอ่ะไม่ใหญ่มากนะอืมอืมอืม
อืมอืม
ครับ แล้ว 4,000 ล้านเหรียญเนี่ย GDP ไทยมันประมาณ 500,000 ล้านเหรียญนะฮะ
อืม
มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณโก้ครับ
อื
โอ้โห
คุณพระพงศ์ครับ
นิดเดียว
มอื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 ม
อืม
แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วทำไมคุณต้องผวากันโอ้โหเป็นไงครับ
อืมอืม
ต้องมีขบวนการที่ผมเรียกว่าขบวนการจิ้มกล้อง
อืม
management
อืม
อืม
ทีมกองแมเนจเมนต์นะฮะอ่าอ่า
สวามิภักดิ์
ยกขบวนไป
ส่งบรรณาการอ่า
จิ้มกล้อง
อืมส่งเครื่องบรรณาการให้จักรพรรดิ
ให้จักรพรรดิทรัมป์กันทั่วทั้งโลกแบบที่เป็นอยู่ขณะนี้ผวากันทั่วทั้งโลกแบบที่เป็นอยู่ขณะนี้
อืม
อืม
จะได้แล้วเนี่ยไอ้เครื่องมือของไอ้การใช้อาวุธทางด้านไอ้ tariff หรือว่าอากรนำเข้าเนี่ยมันมีพลังมากขนาดนั้นเชียวหรือ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็โอ้โหตอนนี้คุณก็พูดถึงการจะ
อืมอืม
ภาษี 0% บ้างไอ้นู่นไอ้นี่บ้างอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะ
อืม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 
อืมอืม
เราลองไปคิดเศรษฐศาสตร์ดูนะครับว่าสิ่งที่คุณได้มากับสิ่งที่คุณกำลังจะไป
อืม
ให้เขานี่นะครับนะ
ใช่จะไปเสนอเขาเนี่ย
คิดเศรษฐศาสตร์แล้วมันเป็นยังไง
อืมแต่เขา
แล้วมันจะ
อืมเชิญฮะ
มีผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองความมั่นคงในประเทศตามมายังไง
อืม อืม
อืมอืม
ตัวอย่างเช่นที่คุณไปเปิดภาษี 0% แก่ สินค้าที่ผลิตโดย SME และก็ภาคเกษตรนี่นะฮะ
อืม
โอ้โหนะ
คุณโก้คุณท่านพงษ์คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยครับ
โอ้โหภาคเกษตรนี่ตายสิอาจารย์
อ่ะยัง
และคนทั้งหมด
ฮะ
เนี่ยมันกี่ล้านคนครับ
โอ้โห
ที่อ
อืม
นะ
ยู่ในภาคเกษตรกับภาค SME เนี่ย
โอ้โห
รวมๆนี่ร่วม20เนาะ
ตีไปว่า20ล้านคน
อ่าอ่า
อืม
แล้ว20ล้านคนเหล่านี้คุณจะทำอะไรกับเขาครับกับไอ้ค่า 4-5 พันล้านที่คุณได้มานี่นะฮะ
อืมอืม
อืมอืม
เห็นไหมครับแล้วข้อสำคัญคืออะไรครับแล้วถ้าเผื่อว่าบรรดาเกษตรกร
อืม
บรรดา SME เอาเฉพาะเกษตรกรร่วม20ล้านคนเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าเขาคุณก็มีทางเลือกแค่2ทางนะ
อืม
ก็คือคุณต้องไปชดเชยเขาเต็มที่
อืม
อืม
นะครับกับที่เขาเสียไป
นั่นมันจะไหวอ่ะ
และ ถ้าเผื่อคุณไม่ชดเชยเขาแล้วเนี่ยเขา
ฮะ
แสดงปฏิกิริยาออกมาแล้วปฏิกิริยาที่เขาน่าจะแสดงออกมาเราคิดกันคร่าวๆล่วงหน้ามันน่าจะเป็นอะไรครับคุณโก้ครับคุณทัศน์พงศ์ครับ
ก็ประท้วง
อืม ก็ประท้วงเด็นะเกิดการชุมนุมเด็ลงถนนเด็
มันก็จะเกิดผลกระทบไม่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเรื่อง ผลกระทบต่อสังคมการเมืองมันก็จะตามมาเป็นระลอกเลยใช่ไหม
สังคมด้วย อืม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 มันจะเป็นห่วงโซ่เลยอืมอืม
อืมอืมอืม
แล้วโครงสร้างระบบการเมืองไทยที่เป็นอยู่ขณะนี้ คิดว่ารับไหวไหมครับ
อืม
โอ้โหไม่ไหวแล้วนี่มันเปราะบางอ่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
นะฮะตอนเนี้ยนะฮะ
แต่ในนี้เขาก็จะมองในมุมคือเขาฟังเสียงคนตัวใหญ่นะเขาก็บอกโอ้ส่ง45,000กว่าล้านถ้าเกิดโดนภาษี36นี่เราวินาศแน่เสียหายเป็นล้านล้านเลย นะฮะแล้วไม่ได้หรอกต้องยอมลดนะ
อืมอืมอืม
อย่างน้อยให้มันลงมาเหลือสัก20%เท่าเวียดนามเพราะไม่งั้นส่งแข่งกับเวียดนามไม่ได้การลงทุนจะหดหายไปเลยมันย้ายฐานไปเวียดนามกันหมดไม่อยู่แล้วประเทศไทย
อืม อืม อืม
ยิ่งจะเจอผลกระทบตามมาอีกมากมายมหาศาลอันนี้มองไงฮะ
นะครับ
มันเหมือนมองเหรียญด้านเดียวนะตอนเนี้ยนะอืมอืม
อืม
ทำไมเวียดนามจึงดูมันถึงว่าใจกว้าง หรือว่าต้องตกกระไดพลอยโจรกับ
อืม
อืม
ทรัมป์มากเป็นพิเศษครับเรามาช่วยกันวิเคราะห์หน่อย
เออเออเพราะอะไรฮะ
เออทำไมอ่ะอาจารย์
อย่าลืมนะครับว่าเวียดนามส่งออกไปที่อเมริกาปีนึง130,000กว่าล้านเหรียญ137,000 ล้านเหรียญที่ผมเช็คข้อมูลล่าสุดนะ
อืมอืม
อืมอืม
และอเมริกาส่งออกไปให้เวียดนามเนี่ยประมาณสัก140,000 150,000 ล้านเหรียญอ่ะ14,000 15,000 ล้านเหรียญ
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยยอดส่งออกของเวียดนามไปอเมริกาเนี่ยมัน10 ต่อ 1นะฮะเทียบกับ
เออใช่
อืมมันสิบเท่า
ที่นำเข้ามานะฮะ
ใช่ใช่ใช่อืม
อืมอืมอืม
นะของเรานี่3 ต่อ 1
อื
อืม
มอืมอืมอืม
นะครับ แล้วพอไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับพอเวียดนามก็คิดว่าถ้าจากที่เขาเคยโดน 46% แล้วลงมาเหลือ 20% กับที่เขาจะต้องไปยกเว้นภาษี 0% เนี่ย
อืม
คิดเศรษฐศาสตร์แล้วมันเป็นไงครับ
เออมันเขาอาจจะ
อืมอืม
ยอม0%แล้วก็เสียหายไม่เยอะอย่างนั้นเหรออาจารย์
อืมเขาเสียน้อยใช่ไหม
และข้อสำคัญก็คือเวียดนามเนี่ยเพิ่งจะเปิดประเทศได้ไม่นาน
อืมอืม
เวียดนามเนี่ยเข้า WTO ในปี 2007
อืม
อ่า
แล้วเขาเปิดประเทศอย่างจริงจังก็คือตั้งแต่ 2007 เป็นต้นมา
อืม
ครับ
10 กว่าปีนะฮะ
อ่านี่
ฮะ
มันก็เหมือนกับตอนที่เราเปิดประเทศแล้วเราเปิดประเทศตั้ง
2025 อืมอืม
BOI ตั้งสภาพัฒน์นั่นแหละคล้ายๆ
อืมอืม
อืมอืม
กันนะฮะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นทั้งคู่จำได้ไหมครับว่าเราได้ให้สิทธิแก่ผู้เข้ามาลงทุนต่างประเทศในอะไรบ้าง
อืมอืมเราก็เปิดอาซ่าเลยอ่ะอ่า
อืมเยอะเลย อืมเยอะเลย
นอกจากเราจะ ลดภาษี 10% 5 ปี 8 ปี 10 ปีแล้วนะครับนะ
อืมอืม
เรายังลดภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีสารพัด
อืมอืม
อืมอืม
แค่นั้นไม่พอครับ เรายังประเคน การปกป้องอุตสาหกรรมเหล่านั้นให้แก่บรรดานักลงทุนต่างชาติด้วย
อืม
อืม
เช่นต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในเมืองไทยเนี่ยเราก็เก็บภาษีรถยนต์นำเข้า
อืมอืมอืม
300-400% ใช่ไหม
ฮะที่ไอการโวยอยู่เนี่ยว่าภาษีรถยนต์เราแพงอืมอืม
อืมอืม
นะครับฉะนั้นเห็นไหมครับว่า เราในช่วงเปิดประเทศใหม่ๆเราให้มากกว่าเวียดนามที่ให้กับอเมริกาในขณะนี้ไหมครับ
อืมอืมอืม
อืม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 
ใช่ไหมครับและข้อสำคัญก็เลยครับก็คือ
อืมอืม
ต่อให้มันภาษีไม่ 0% เนี่ยจำนวนมากมันก็ 0% อยู่แล้ว
อืมอืมเพราะ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะนักธุรกิจจำนวนมากที่ไปลงทุนในเวียดนามมันก็ได้
มัน
BOI ของเวียดนามอยู่ไง
อ่า
อืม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 
อ่าอ่าอ่า อืม
ใช่ไหมครับ
อ๋อมันมีความต่างกันอยู่ระหว่างไทยกับเวียดนามเนาะ
เพราะนั้นอาจารย์มองว่าเฮ้ยทำไมเราต้องให้มากมายขนาดนั้น enough is enough ล่าสุดเอาว่าข้อเสนอล่าสุดที่ส่งไปพอแล้วไม่ต้องไปให้อะไรมากกว่านี้แล้ว
เอออาจารย์ว่าพอไหม
คือผมว่าขณะนี้เนี่ยเรามันเป็นปฏิบัติการเลยนะครับก็คือปฏิบัติการที่ผมเรียกว่าปฏิบัติการหัวเดียวกับเทียมรีบ
อืมไม่มีอำนาจต่อรองอืม
แล้วไ
อ่า
อืม
ม้ซี่นี่แยกกันเต็มงัดไม้ซุง
อ่า
อืมอืมต่างคนต่างงัด
อ่าอ่า
นะครับคือเราดูที่ครับว่ากรณีของการลงทุนในเมือง ที่การเข้ามาประกอบการลงทุนในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
อืม
ของต่างชาตินี่นะฮะ แล้วก็เราก็เกรงว่าเขาจะย้ายฐานออกไปเพราะภาษีเราสูงกว่า
อืม
เราไปไล่ดูดีครับว่าผู้ประกอบการกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์กลุ่มเซมิคอนดักเตอร์
อืมอืม
อืม
กลุ่มเครื่องยนต์กลไกกลุ่มอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
ที่มันลงทุนในไทยในเวียดนามในมาเลเซียหรือว่าชาติอื่นๆในอาเซียนเนี่ย
อืม
มันเป็น กลุ่มที่มาจากประเทศเดียวกันแล้วก็เป็นแม้แต่บริษัท กลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ส่วนใหญ่กลุ่มเดียวกันนะ
อืมอืมส่วนใหญ่จะ
อืม
นะครับฉะนั้นเราเห็นอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าการถูกกระทบเนี่ยนะฮะมาถูกกระทบทั่วหน้ากัน
เป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วข้อสำคัญนะครับบรรดาชาติต่างๆที่ ย้ายและขยายฐานการผลิตเข้ามาลงทุนในอาเซียนไม่ว่าจะเป็น เกาหลีใต้ไต้หวันญี่ปุ่นจีนเนี่ยนะครับ
อืม
คุณอยู่ในเรือลำเดียว กับชาติต่างๆในอาเซียนรวมทั้งไทยด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
ก็คือคุณก็เจอภาษีจากทรัมป์เนี่ยในอัตราไล่เลี่ยกันเลยอาจจะน้อยกว่ามากกว่าก็ไม่ค่อยมาก
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
กันเลยนะฮะ
อืม
อืมต่างคนต่างเป็นไม้ซี่อืม
แล้วทำไมคุณยังมีพฤติมีปฏิบัติการแบบแยกตัวเป็นไม้ซี่ทำตัวเป็นหัวเดียวกับเทมรีบไปต่อรองกับทรัมป์ล่ะ
อืม
อืม
อืมต้องคุยกันสิเนาะ
นะครับและอันนี้แหละครับคือข้อคิดเห็นนะฮะที่ผมอยากให้เป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่ให้ช่วยกันไปคิดต่อครับ
อืมอืม
อื
อื
มอืมแต่มันไม่ทันแล้วอาจารย์มันเดี๋ยว1
มอืมอืม
สิงหามันเก็บแล้ว
เออมันเหลือ2 วีคนะฮะ
ถ้าเราจะมารวมตัวเป็นอาเซียนแล้วไปเจรจามันไม่ทันนะ
โอ้โห แหวนัดกันไปนัดกันมานี่หมดไป7 วันแล้วอาจารย์
คือผมบอกว่าขณะนี้นะครับสิ่งที่ ถ้าทั้งคู่เนี่ยสังเกตไหมว่าทำไมทรัมป์จึงขู่สำทับ
อืมอืมอืม
ครั้งแล้วครั้งเล่า
อ่าอ่าอ่า
อืมอืมอืม
ทำไมจึงต้องออกจดหมายด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เซ็นใน
อ่าอ่า
เออ
ลายเซ็น
อ่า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 
นั่นน่ะสิทำไม
ยาวเหมือนขบวนรถไฟนี่นะออกมา
ต้องออกจดหมายลายประเทศด้วยตัวเอง
อืม
โชว์อีกต่างหาก
แล้วทำไมคุณจะต้องออกกฎหมายนี้ไปหาผู้นำลาวผู้นำเมียนมาผู้นำเขมรนะ
อืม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 
อืมอืมอืม
ฮะแล้วก็ผู้นำตุนิเซียต่างๆ ผมไปเช็คดูนะครับ
เพราะอะไรอาจารย์
พม่าเนี่ยค้าขายกับอเมริกาปีที่แล้วเนี่ยลองเดาว่ามูลค่าเท่าไหร่ครับรวมทั้งลาวด้วยนะครับ
ไม่น่าจะเยอะ ไม่น่าจะเยอะอาจารย์
ไม่น่าเยอะไม่น่าเยอะ
พม่าเนี่ยค้าขายกับอเมริกานะครับปีที่แล้ว700กว่าล้านเหรียญ
อืม
แล้วก็ลาวเนี่ย800กว่าล้านเหรียญ
อืม
อืม
นะครับ แล้วเป็นไงครับ แล้วคุณเจอภาษีเข้าไป 40%
อืม
แล้วถึงขนาดผู้นำหมายเลขหนึ่งโลกออกจดหมายมาข่มขู่คุณน่ะ
อืมอืมอืม
เออ
มันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าความจริงแล้วคนที่ร้อนใจมันไม่ใช่เฉพาะร้อนใจของคนที่ต้องไปต่อรองภาษีกับทรัมป์นะ
อ๋อไอคน เขียนจดหมายเนี่ยแหละตัวร้อนใจอืม
เพราะอะไรครับเพราะชาติต่างๆไม่ได้ตือร้นในการไปเจรจามากเท่าที่ควร และอาจจะต่อรองกันค่อนข้างจะเข้มข้นล่ะ
อื ม
อื
เพราะว่าอะไรครับ
อืม
ม
เพราะว่าวันที่31กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นวันสำคัญเลยทำไมเขาจึงกำหนดวันที่1สิงหาคมเนี่ยเรามาช่วยกันคิดหน่อยว่าทำไมทรัมป์ใช้สูตรวันที่1 สิงหาครับ
เออเออ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์เวลาเหลืออยู่นิดเดียวอาจารย์31ทำไมต้อง31 กรกฎาคม
31 กรกฎาคมก็เพราะว่าศาลอุทธรณ์มันจะตัดสินไงว่าสิ่งที่ทรัมป์มาทำถูกไหม
อ๋ออืม
อ๋อ นะฮะโอ้โหอันนี้ถึงบางอ้อบางกรวยเลย